สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับ Emulator นะครับในการเล่นเกม PS2 หรือว่า PlayStation 2 นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สามารถไปหาดาวน์โหลดเจ้า PCSX2 นะครับ มาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของ พี่น้องทุกท่านได้นะครับ เพราะว่าเกมตัวนี้นะคือ เกม PS2 นะครับก็เราก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับในคอมพิวเตอร์ แล้วก็แสดงผล ประสิทธิภาพได้ดีกว่าในมือถือแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้า ในมือถือของทุกท่านนะครับ ก็จะมีเวอร์ชันมือถือด้วย แล้วก็เป็น ถ้าสเปคของมือถือของทุกท่านนะครับ แรงๆนะครับก็สามารถที่จะเล่นได้ แต่นี่ผมอยากจะแนะนำให้ พี่น้องทุกท่านนะครับได้เล่นใน PC ไปก่อนนะครับ ซึ่งผมปัจจุบันนี้ผมก็เล่น PCSX2 เนี่ยใน PC อยู่ แล้วก็อัดคลิป บ้างนะครับ มาแนะนำเกมให้พี่น้องได้รับชมนะครับ สำหรับ PlayStation 2 นะครับ สมัยนี้นะครับอาจจะไม่ต้อง ไปซื้อเครื่องมาเล่นแล้วก็ได้ แล้วก็สามารถเล่นได้ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ต่อจอยเล่น เหมือนเล่น PlayStation ปกตินี่แหละครับ ทีนี้นะครับพี่น้องทุกท่านผมก็อยากจะแนะนำว่าไอ้ PCSX เนี่ย มันมีระบบการทำงานของมันยังไง เราจะปรับการเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมา ให้พี่น้องนะครับได้เห็นกันเลยว่าเดี๋ยวเราจะ ทำกันยังไงบ้างต้องเริ่มต้นยังไงบ้าง ถ้าพี่น้องอยากจะเล่น PS2 นะครับ แต่ไม่อยากไปซื้อ เครื่อง PS2 ที่ มีอยู่ทั่วไปนะครับสมัยนี้นะครับ ก็สามารถไปซื้อ ตาม Shopee Lazada ได้ เครื่องก็ไม่แพงครับพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาท แล้วก็มีแผ่นเกมอะไรให้ แต่สำหรับผมนะครับ หมดยุคที่จะเล่นแบบเป็นเครื่องแล้วนะครับ ผมจะเล่นในคอมพิวเตอร์หรือว่าในมือถือเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันหาง่ายหาดาวน์โหลด ROM อะไรง่ายเล่นง่ายนะครับ ปรับอะไรตามใจชอบได้นะครับ สำหรับสเปค เครื่องคอมพิวเตอร์ของผมนะครับที่ใช้เล่น PCSX2 อยู่เนี่ย ของผมก็จะเป็น แรมประมาณ8กิกนะครับ แล้วก็ส่วน CPU ก็เป็น Core i5 นะครับ อันนี้ถ้าเป็นแบบ พี่น้องอยากจะเล่น PS2 เนาะผ่านโปรแกรม PCSX2 เนี่ย ก็ให้อย่างน้อยนะครับ ก็คือ อย่างน้อยก็มี CPU Core i5 หรือไม่ก็มีแรมสัก 16 กิกขึ้นไปเนี่ยถึงสามารถ จะรันจะเล่นได้ แต่ถ้าเป็นพื้นฐานนะครับก็ผมก็แนะนำ คอมพิวเตอร์ของผมที่รัน เกมอยู่ในประมาณCPU Core i5 แล้วก็อะไรครับ แรม8กิกนี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ของผมนะ โอเคครับ ก็สำหรับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่เราดาวน์โหลดใน Google นะครับ แล้วก็หามาโหลดแล้วก็ลง อะไรอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนี้นะครับพี่น้องทุกท่านก็คงทำกันไม่ยากหรอก แต่โปรแกรม PCSX2 นะครับของผมเป็นเวอร์ชัน1.60 นะครับ ก็มันเป็นภาษาไทยด้วย ทำให้ง่ายต่อการที่ว่าเราจะปรับแต่งอะไรนะครับ โอเคครับพี่น้อง ขอให้เรานะครับเข้าไปใน Google นะครับเริ่มต้นเลยนะ เข้าไปใน Google นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็ยังไงต่อ เราก็เข้าไปใน คอมพิวเตอร์แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่า PCSX2 นะครับ แต่ผม จะพิมพ์ให้พี่น้อง เห็นนะครับว่ามันหาดาวน์โหลดในนี้ได้ครับ แล้วก็เลือก ROM นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เรื่อง ROM มันก็หาเอาในนี้แหละครับ ก็ไม่ยากครับ แต่ผมแนะนำว่าผมมาอัดคลิป ในนี้นะครับ ผมไม่อยากอัดคลิปหน้าจอนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช่องผมมันจะบิน ถ้าเป็นแบบนี้ได้อยู่แล้วครับ ถ้าเป็นแบบอัดหน้าจอธรรมดาอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นแบบอัดหน้าจอแบบ อะไรนะ อัดหน้าจอคอมพิวเตอร์นี่เดี๋ยวทางช่อง YouTube ผมมันจะบินนะเพราะเขาก็จะ ตรวจสอบอะไรกันได้นะครับ เช็คดูพวกลิขสิทธิ์เพื่ออะไรได้ดังนั้น สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะ ถ้าผมเล่นอะไรนะเกมอะไรเนี่ย ผมก็จะไม่ลงเสียงแล้วครับ ผมจะปิดเสียงเอาไว้ แต่ก็พยายามทำให้พี่น้องได้เห็นนั่นแหละว่า เราจะเริ่มต้นยังไงนะครับเริ่มต้นในการหานะครับ โปรแกรม PC SX SX2 นะครับมันจะมีนะครับ ง่ายมากนี่ไงครับ พี่น้องสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยในตรงนี้ ใช่ไหม หาดาวน์โหลดได้เลย มันก็จะมีโปรแกรมพวกนักพัฒนาพวกนี้ ก็จะวาง ให้เราดาวน์โหลดฟรีนะครับให้ผมเข้าไปแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันจะมีบอกเรานะครับก็มียอดจำนวน เกมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เราสามารถไปหาดาวน์โหลดได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ประมาณนี้แหละครับ หาดาวน์โหลดได้นะตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ยก็จะมีให้เราดาวน์โหลดนะครับนี่แหละเลส โชอะไรพวกนี้ครับเวอร์ชัน ดูก่อนนะครับ ผมก็ นี่ครับ 1.6 นี่เป็นอะไรครับ เป็นแบบ อะไรนะ เป็นรุ่นล่าสุดแล้วที่ผมเล่นนี่นะครับ ก็พี่น้องสามารถหาดาวน์โหลดได้เลย นะครับ ไปที่ ไอเว็บไซต์นะครับ PCSX2 นะครับ ก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ตรงนี้ครับ นี่ก็จะมีนะครับ ว่าเราจะ รันในคอมพิวเตอร์เวอร์ชันไหนกี่บิตนะครับ ตรงนี้ก็จะมี 32 บิตนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราได้ลงมาแล้วก็ลงโปรแกรมอะไรเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าระบบนะครับ ดังนั้นการตั้งค่าระบบ PCSX2 นะครับ ขอให้พี่น้องดูผมดีๆนะครับ คือในโปรแกรม PCSX2 เนี่ยมันต้องมี BIOS นะครับ เพื่อรันเกมสามารถดาวน์โหลดเกม ISO มารันเกมได้ เพื่อให้มัน support นะครับ การเข้าไปหานะครับ หา BIOS นะก็ไม่ยากครับ ก็คือ อันนี้ผมย้อนใน Google ให้ดูนะ ก็สามารถพิมพ์คำว่า BIOS เนี่ยเห็นไหม PS BIOS แล้วก็มันจะมีให้เราดาวน์โหลดหลายเว็บไซต์นะครับ ก็เลือกที่จะไปดาวน์โหลดได้สมมุติว่า อันนี้นะครับ เราก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยมันจะมีให้เรา ก็เมื่อเราได้พวก BIOS มานะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะBIOS หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ พี่น้องสามารถ ไปหาแล้วก็มาเก็บเอาไว้ทำโฟลเดอร์ใหม่นะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเป็นยังไง ให้เราไปกำหนดค่านะครับ แล้วก็พิมพ์ไปที่ Video GS นะครับ แล้วก็ตั้งค่า plugin นะครับ ประมาณไอ้นี่เดี๋ยวไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะเอาใหม่ ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าเลือก plugin ตัวใช้เลือก plugin BIOS นะครับ แล้วก็พี่น้องก็เห็นเป็นไหมครับว่า ถ้าเรากดตรงนี้มันจะบอกว่ามองหาใช่ไหม แล้วก็ ขอให้เรามองหาในโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ อันนี้ของผมก็ เลือกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มองหาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าพี่น้องมองหา เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งค่าสำหรับ การหน้าจอกราฟิกต่างๆนะครับ <coughs> ให้พี่น้องเข้ามาที่ Video GS ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ตั้งค่า GS หลักนะครับ ตรงนี้ใช่ไหม ตั้งค่า GS หลักนะครับ ไอ้ตรงนี้ยังไม่สำคัญนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน ไปที่ Video GS อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตั้งค่าเลยครับ Plugin ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับสำหรับการตั้งค่าตรงนี้เป็นการตั้งค่าจากกราฟิก ถ้าคอมของพี่น้องมีการ์ดจออยู่แล้วใช่ไหม มีการ์ดจออยู่แล้วดังนั้นให้ตั้งตามผมก็ได้ครับ ของผมนะครับก็จะมี ผมใช้ฮาร์ดแวร์เนาะ Direct 3D 11 นะครับฮาร์ดแวร์ผมกดตรงนี้ไปเลยนะครับ พี่น้องถ้ามีสมมติว่าพี่น้องมีการ์ดจอ นะครับอยู่แล้วนะครับของผมเป็นการ์ดจอ <coughs> ประมาณอะไรนะ การ์ดจอประมาณ2กิกนะครับ พี่น้องก็กดตรงนี้ไปได้เลย เสร็จแล้วก็เป็นยังไง ของผมนี่ มันจะมีถ้าพี่น้องอยากจะใช้การ์ดจอในการรันประสิทธิภาพนะครับ ก็ขอให้พี่น้องจำชื่อ ของอะไรนะของการ์ดจอของพี่น้องของผมนี่จะเป็น NVIDIA นะครับ GeForce GT 610 2 กิกนะครับ เห็นไหม กดตรงนี้ไปเลยนะครับ กดเลือกได้แล้ว ถ้าพี่น้องสมมติว่าคอมพี่น้องเนี่ย ใช้ การ์ดจอ onboard นะครับ ก็เลือกไปว่า default hardware drive ก็ได้นะครับ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่มันจะมีให้เลือกนะครับ ของผมนี่ต้องใช้การ์ดจอนะครับในการรันประสิทธิภาพนะครับ โอเคเมื่อเรารันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไป Interlacing ใน F5 ตรงนี้ Auto Default นะครับ แล้วก็เอาไปอีกนะครับ ก็ เนี่ยตั้งตามผมได้เลยBilinear PS2 ตั้งตามผมตรงนี้เลยครับ จะได้ไม่ยาก ถ้าพี่น้องอยากจะให้ภาพกราฟิกใช่ไหมครับ รันตามประสิทธิภาพแบบเดิมๆเลยนะครับ ก็คือ อะไรนะ Native PS2 อันนี้ก็คือว่ามันจะแสดงผลกราฟิกตามอะไร ตามที่เราเล่นในอะไรนะ ในคือกราฟิก ตามแบบที่เราเล่นตามวิดีโอเกมแบบต่อทีวีอะไรอย่างเงี้ยตามเครื่องอะ ครับ แต่ผมจะบอกให้ว่าถ้าเรามาเล่นใน อะไรนะในคอมพิวเตอร์เราสามารถปรับได้นะครับ เช่นอันนี้ก็คือว่าจะเป็นการตั้งค่าดั้งเดิมใช่ไหม ภาพหน้าจอพวกนี้ภาพหน้าจอดั้งเดิมมันก็จะ แบบประสิทธิภาพตามที่เราเล่นใน PS2 ต่อกับจอทีวีอ่ะอันนี้ Native เนี่ย ครับ PS2 ถ้าเป็นตรงนี้นะ มันจะเป็นแบบ อะไรกราฟิกดั้งเดิมเลยนะ แต่ถ้าเป็นแบบ ถ้าเราต่อคอมพิวเตอร์แล้วมีการ์ดจอเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนความละเอียดความชัดได้นะครับ เช่น เห็นไหม 2x Native 720p 1080p หรือว่า พี่น้องจะเอาประมาณสัก 4K ก็ได้ สามารถตั้งได้ถ้าเกิดว่าประสิทธิภาพของ CPU ROM แล้วก็อะไรอีก การ์ดจอของพี่น้องสูงนะครับ พี่น้องสามารถตั้งได้แล้วก็จะมีความไหลลื่นของมัน แต่ผมนะครับจะเน้นแบบเดิมๆเลย Native PS2 นะครับ ถ้าเกิดว่าผมก็เคยลองแล้วนะ ประมาณ 70 20 720p เนี่ย มันจะช้าๆกระตุกกระตุกหน่อย เพราะว่าคอมผมเนี่ยประสิทธิภาพมันไม่ค่อย ดีเนี่ยมันได้ประมาณแค่กลางๆเนาะ ผมก็เลยปรับต่ำสุดเลย แต่เคยเล่นนะครับ 70 720p แล้วก็ถ้าอัพขึ้นไปเนี่ยโอ้ผมว่า การ์ดจอหรือว่าคอมพิวเตอร์ผมไม่ไหวแน่นอน ผมก็เลยเล่นแบบเดิมๆไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตั้งตามผมนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากมายนะครับแต่ถ้าคอมของพี่น้องแรงสามารถปรับได้นะ แล้วก็มันจะมีบอกขนาดหน้าจอด้วย ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปตั้งอะไรมันนะครับเพราะว่าถ้าไปตั้งแล้วจะทำให้ อะไรประสิทธิภาพหรือว่าเกมมันช้าลงใช่ไหมครับ พอเสร็จตรงจากตรงนี้ใช่ไหมล่ะครับก็กดโอเคไปเลยก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือ แสดงคอนโซลก็หมายของอันนี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมไม่ใช่อันนี้มันเป็น สมมติว่าเราจะต่ออะไรนะ เราจะต่อจอยต่อจอยแล้วก็ คือปกตินะครับถ้าเราต่อจอยเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับเพราะมันจะตั้งค่าให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปตั้งค่าเองนะครับเดี๋ยวผม ให้ดูนะครับเกี่ยวกับ ไม่ใช่เดี๋ยวผม มันจะมีให้ทำอยู่แล้วผมก็ลืมไปแล้ว ควบคุมตั้งค่าปลั๊กอิน โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเดี๋ยว จะคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวในถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยแล้วกันว่า เกมนี้มันเกม PCSX2 เนี่ยถ้ารันประสิทธิภาพ เล่นในคอมพิวเตอร์มันจะสนุกขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ครับสำหรับ คลิปถัดมานะครับผมก็จะมาทดลอง เล่นเกม PS2 ผ่านโปรแกรม Emulator นะครับ PCSX2 เวอร์ชัน 1.6.0 นะครับให้พี่น้องได้เห็นแล้วครับว่าตะกี้ที่ได้ตั้งค่าไปแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับสำหรับการเล่น นะครับ เกมนะครับ PCSX2 เนี่ยผมจะใช้จอยนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มันเข้ากับ โปรแกรมนี่แหละที่เราจะเล่นนี่แหละก็คือผมก็ใช้จอย USB นะครับ จอยตัวนี้แหละ เห็นไหม จอยตัวนี้ในการเล่นนะครับ ก็จะเหมือนกับเล่น ของจริงนี่แหละเล่นPlayStation 2 นี่แหละเราก็เปลี่ยนมาเล่นผ่านคอมพิวเตอร์แทนนะครับ ก็ใช้จอยตัวนี้ในการเล่นนะครับโอเคครับ เกมแรกนะครับเดี๋ยวผมจะรันเวลาเรารันเกมนะครับขอให้เรารัน มันจะมีบอก ประมาณ2แบบนะครับกดเข้าไปที่ระบบนะครับแล้วก็ กดไปที่ Boost ISO นะครับจะเต็มประสิทธิภาพนะครับก็คือมันจะมีหน้าจอ PlayStation เข้าเครื่องนะครับให้เราได้เห็นนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นแบบเร็วๆ Boost ISO Fast ก็คือมันจะไม่มี โลโก้ PlayStation นะครับ เราใช้ Boost ISO Fast ดีกว่า แล้วมันก็จะโผล่ หน้านี้มาให้เรานะครับฉะนั้นนะครับผมก็จะเล่นอะไร มันจะมีให้เล่นหลายเกมนะครับผมขอเอา <coughs> สักเกมนะครับ เกมต่อสู้ก็ได้ Buddy Rua 3นะครับผม ก็ใช้อันนี้เลยดีกว่า Buddy Rua 3ใช่ไหมแล้วก็เปิดเข้าไป เดี๋ยวมันจะโผล่ให้เราเห็นนะครับ โผล่ให้เราเห็น ประมาณนี้นะครับ โอเค โผล่ให้เราเห็นนะโอเคครับ เห็นไหม โอเค นะครับ อันนี้ผมจะไม่เปิดเสียงนะครับกลัวว่า <coughs> มันจะติดลิขสิทธิ์แล้วก็ไอ้คลิปนี้ก็จะไม่ผ่าน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะทำยังไงดีเอาหน้าจอเต็มๆหน้าจอแล้วกัน จะเล่นให้ดูเลย โอเคนะครับอันนี้เต็มหน้าจอนะเต็มหน้าจอ นะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับ โอเคบลัดรัว3นะครับ <coughs> อะไรให้ดูเลยว่ามันก็ลื่นไหลดีอยู่นะครับ จอยสติ๊กอะไรก็ถ้าเสียบเข้าไปนะครับ จอยสติ๊กอะไรพวกนี้ถ้าเสียบเข้าไปก็คือใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรให้มันวุ่นวายนะครับแต่ถ้าอยากตั้งค่าเองก็ได้ครับ ถ้าเราแต่ว่าผมว่าไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรหรอก เราก็ใช้แบบนี้เลย ต่อ USB ปั๊บเล่นได้เลยนะครับผมเอาแบบ Arcade แล้วกัน เล่นให้ดูเลยเนี่ย โอเค อันนี้ก็คือผมก็ไม่ใช้เสียงนะครับเพราะเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เอาสักตัวหนึ่งก็ได้ ยูโก้ก็ได้ครับกับใครเอ่ย แล้วแต่เอ้ย ประมาณนี้แหละครับ <coughs> ยูโก้ นะครับรันผ่านคอมพิวเตอร์มันก็ ให้เราได้เห็นเนาะโอเค มาเลยได้ดูเลยอันนี้คือว่า แบบอะไรนะหน้าจอ PS ที่เราใช้กันตามบ้านนี่แหละ ไปเอาระดับ อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ <coughs> นี่นะครับ ไหลลื่นนะครับเห็นไหม แปลงร่างแล้วพับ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 พึบพึบโอ้โห ผมก็ลืมไปแล้วเล่นยังไงเมื่อก่อนชอบมากเลยเกมเนี้ยบัตรรัว นี่อันนี้โอ้ย เอาจับแล้วเฮ้ยโอ้โหนี่นะครับโอ้โหจะนี่นะครับมาก โอเค นะครับ เนี่ยเลยได้ดูไหลลื่นเลยนะครับถ้าเราใช้แบบคล้ายๆระดับหน้าจอ ที่เราเล่นกันตามบ้านอะไรอย่างเงี้ย <coughs> นี่ฮะ ภาพมันอาจจะแตกๆหน่อยนะแต่ว่ารับรองนะครับถ้าใคร อยากเล่นแบบกราฟิกที่ไม่ได้เน้นกราฟิกอะไรมากนะ อันนี้ก็ไม่ใช่กราฟิกสวยงามอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็เล่นได้อยู่ครับเห็นไหม ก็ในระดับหนึ่งเนาะแต่ถ้าจะเอากราฟิกสวยๆก็เราไปปรับก็ได้ครับให้เป็น 720p 1028p หรือว่า 4K 2K ก็ได้ครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของอะไรของคอมพิวเตอร์ของท่านด้วยนะครับโอเคนี่ โอ้โหมาดิอ่ะแปลงร่างแล้ว <coughs> พึบพับพึบโอ้โหตายละ เอาละ โอ้โหนี่ จับเลยนะครับปึ๊บ เฮ้ยจับปุ๊บโอ้โห โอ้โหนี่ นี่ นี่ฮะปั๊บปั๊บนี่นะครับโอ้โหพลังขึ้นเต๋าเปล่าเนี่ย โอเคครับแม่เห็นไหมประสิทธิภาพ ครับเราใช้แบบ หน้าจอ PS ที่เล่นกับ พวกทีวีที่บ้านทั่วไปนะครับใช้ประสิทธิภาพนี้ก็จะทำให้เกมไหลลื่นนะครับไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่ ผมก็ปิดเสียงเอาไว้ฮะ โอเคนะครับก็มาเล่นให้พี่น้องได้ดูเอาแบบ แค่ อะไรนะทำให้ดูเฉยๆนะ <coughs> นะครับ <coughs> งั้นเราลองเล่นเกมอื่นบ้างเดี๋ยวผมออกก่อนแล้วกัน <coughs> บัตรรัวนะครับ อ่ะออกเลยนะครับแล้วก็เราลองไปเล่นเกมอื่นบ้าง ถ้าจะบูตแบบเร็วๆนะครับ Boost ISO Fast อันนี้บัตรรัวใช่ไหมมันมีหลายเกมอยู่นะ <coughs> ลองเอา อะไรนะเกม Street Fighter หรือว่า Onimusha อันนี้ไม่เอาครับ เกมบอลแล้วกันนะเกมบอล แล้วก็เปิดนะครับปั๊บ โอเคนะครับ เปลี่ยนละ เปลี่ยนละ รอสักครู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยน เกมบอลนี่ก็ <coughs> ค่อนข้างจะโอเคเลยล่ะ กราฟิกอะไร นะครับ กดเข้าไปนะครับ ความคมชัดนะ โอเคโอ้โหมันค้างๆหน่อยนะ เห็นไหม โอเคครับ แต่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลย โอเค มันจะมีแมตช์นะครับ อันนี้ เล่นไปเลย เดี๋ยวโอเค เราเลือกกันนะครับผมจะเล่นให้ดูนะว่าประสิทธิภาพของ เกมเป็นยังไงผมย่อหน้าดีกว่ามันจะได้เข้าใจง่ายครับ เอายุโรปโซน B โอเคเอาทีมอะไรดีไม่เอาดีกว่าเอาทีมอื่นดีกว่า แมนยู แล้วก็อะไร เอาอะไรดี ลิเวอร์พูล เดี๋ยวก่อนอันนี้เชลซีใช่ไหมล่ะ ไม่รู้เหมือนกันดูก่อน นี่อะไร ลีก นอร์ทลอนดอนอังกฤษก็ได้ เล่นอย่างนี้ไปเลยแหละครับ จะเล่นให้ดูนะ ว่าเล่นเกม PS2 นะครับ ในประสิทธิภาพที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ นะครับโอเค อันนี้เกมบอลนะครับPES นะครับ Pro Evolution Soccer 2010 นะครับเคยทำคลิปไปละ แนะนำเกมนี้ไป โอเคครับ เป็นไงประสิทธิภาพ เอาส่งไปให้ไหนเนี่ยเดี๋ยวขอทำสักประตูนึงครับให้เป็นตัวอย่างนะครับเกมก็ไหลลื่นดีนะครับพี่น้อง ถ้าเต็มหน้าจอก็ได้ ปึ๊บปึ๊บซับปั๊บซัดเลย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  ซัดซัดเลยโอ้โห นี่ เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ เห็นไหม เลื่อนไหลเลยนะครับปึ๊บนี่ ป๊าบก็ให้นะครับเดี๋ยวไปแย่งลูกก่อนไปแย่งลูกก่อน เฮ้ยจับโอ้โหเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว ตีอ้าว ตีย้อนมาเดี๋ยว เข้าไปทำประตูสักหน่อยสักลูกหนึ่งสักลูกหนึ่ง มาแล้วมาแล้วเอ้ยจะพับก็ให้โอ้โหเห็นไหม สุดยอดนะครับ ตีลังกาเลยนะครับ1-0นะครับแหมอันนี้ทำให้ ผมก็จะเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอสตาร์ทก่อน เห็นไหม ประสิทธิภาพของ ไอ้ผมตั้งค่าระบบ PESX2 ใช่ไหมเล่นได้ทุกเกมเลยนะ พี่น้องสามารถเอาไปใช้ได้เลยเอาไปใช้สูตรที่ผม ทำให้พี่น้องได้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมขอออกก่อนแล้วกัน เพราะว่าเล่นให้ดูเฉยๆว่ามันแค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับถ้าพี่น้องไม่ได้คิดมากไม่ได้ซีเรียสอะไรพวกนี้ใช่ไหม โอเค ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ โอเคครับก็ขอปิดก่อนแล้วกัน ก็เป็นยังไงบ้างพี่น้องเนาะผมก็มาเล่น PCSX2 นะครับตั้งค่าให้ดูแล้วก็ ให้ดูเลยว่าเล่นได้ทุกเกมแล้วก็ลื่นไหลนะครับแต่ว่ากราฟิกอาจจะไม่ได้สวยอะไรเพราะว่าเราเล่นสไตล์อะไรสไตล์ทีวีสมัยก่อนอะกราฟิกทีวีสมัยก่อนก็ภาพก็ไม่ได้คมชัดอะไรมากมายหรอกครับ แต่ว่าถ้าเป็นกราฟิกทีวีหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็สามารถปรับได้แล้วครับเช่นเดี๋ยวผมให้ทำให้ดูนะ ปรับค่าปลั๊กอินนะเห็นไหม อันนี้ก็คือ Native PS2 ก็คือ ตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ ที่เราเล่นกันตามบ้านทั่วไปสมัยก่อนแหละกราฟิกสมัยนั้นแหละครับถ้าเกิดว่าเราปรับก็ได้นะครับ ปรับ720อะไรอีก พันเท่าไหร่1080อันนี้ก็ 2K 3K 4K 5K โอ้โหเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ พี่น้องสามารถไปปรับได้นะ ก็ในคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เอาไว้แนะนำนะครับ เกี่ยวกับ โปรแกรม Emulator สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ PCSX2 สำหรับการเล่นเกม PS2 ในคอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ